โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำภาพ Perspective นะคะ ลงบนพวก สมมติถ้าเป็นเป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ เราต้องการเอาลายลงไปใส่นะคะ หรือว่าเราต้องการเอาโลโก้ลงไปใส่นะคะ เราจะทำให้มันแบบว่าแนบเนียนที่สุดนะคะ สวยสวยที่สุดนะ โดยการใช้คำสั่ง vanishing point นะคะ คราวนี้มาดูแบบแรกนะคะ เวลาถ้าเป็นงานแบบนี้นะ เราต้องการเอาภาพขึ้นไปแปะนะคะ บนรูปบิลบอร์ดแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเราเราจะเอาภาพนี้ไปแปะ พอเราเลือกรูปภาพได้แล้วลองเอาเป็นภาพนี้นะคะ เรากด Ctrl A ก่อนนะคะ Ctrl A ก็คือ all นะคะ ก็คือเลือกทั้งหมดนะ พอเรากด Ctrl A ปุ๊บเนี่ยจะมีเส้นประนะ หรือเส้น selection เนี่ยวิ่งรอบรูปนะคะ แต่ปุ๊บก็ Ctrl C คือ copy นะคะ คราวนี้พอเรา copy รูปแล้วนะคะ เราก็มาตรงรูปนี้นะคะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมารองรับก่อนหนึ่ง layer เนาะ ถ้าเราไม่เปิด layer ใหม่ปุ๊บเดี๋ยวไอตัวที่เราแปะไปเนี่ยมันจะไปทับอยู่ layer เดียวกันนะคะ เราเปิด layer ใหม่รองรับไปก่อนนะคะ แต่ปุ๊บเราก็ไปเลือกที่ filter vanishing point หรือว่า shortcut มันก็คือ alternate control V นะคะ ปุ๊บมามันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ create plane to ตรงนี้นะ เราก็เมาส์เนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็จุดไปทีละที่ จุดไปทีละมุมนะคะ จุดไปทีละมุม อ่า แล้วก็ขยับ ขยับให้มันตรงเนาะ ถ้ามาขัดขยับที่หลังมันจะขยับยากนะ เส้นต้องเป็นเส้นสีฟ้าเนาะ ถ้าเป็นสีสีเหลืองหรือแดงเนี่ยแสดงว่ามันไม่เปิดนะ ไม่ perspective คราวนี้พอรูปเราเอาลงมาปุ๊บเรากด Ctrl V นะคะ ถ้ารูปใหญ่เกินไปเรากด Ctrl T อีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อจะย่อย่อรูปมันลงเนาะ แต่ขณะที่เราย่อรูปถ้ารูปมันใส่เข้าไปข้างในเนี่ยเนาะ ย่อรูปมันลงงั้นรูปจะยัดเข้าไปข้างในแบบนี้เลยนะคะ ตรงตรงไอ้จุด vanishing point ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะพอเราย่อลงให้ได้ขนาดตามที่ที่เราต้องการนะ ถ้าเราดึงดึงตรงมุมเนี่ยมันก็จะขึ้นไปทั้งสองด้านเนาะ อ่ะ จะใส่แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็กดโอเค ออกมานะคะอ่ะตรงนี้มันก็จะกลายเป็นคนละ layer กันเนาะตรงนี้นะอ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็ด้านเดียวถ้าเป็นด้านเดียวอ่าถ้าเป็นแบบกล่องใบนี้นะคะ แล้วเราต้องการทำลาย ลงบนกล่องใบนี้นะเราก็ ทำคล้ายๆแบบอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าอาจจะต้องทำหลายด้านหน่อยอันนี้กล่องมันมีสามด้าน กล่องมันมีสามด้านเนาะคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบ เราทำสองด้านก่อนแล้วกัน ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ เป็นเป็นสองด้านนะคะ นี้เราก็ เปิด layer ใหม่รอไว้หนึ่ง layer เนาะแล้วเราก็ไปเอารูปนะ สมมติว่าเป็นรูปนี้นะคะ Ctrl A All Ctrl C ต้องใช้ Ctrl A Ctrl C นะ ถ้า Ctrl C เฉยๆ ไม่มานะคะ งานไม่มาเนาะ Ctrl A Ctrl C นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปที่ Filter Vanishing Point นะคะ มาถึงคันนี้ อ่ะครูทำสองด้านนี้นะสองด้านนี้ด้านบนไม่ได้ทำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้ามันไม่ตรงขดับดีๆนะคะ แต่ต้องเป็นเส้นสีฟ้านะ ต้องเป็นเส้นสีฟ้า เนาะเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะลากตั้งแถบเนี้ยมานี้นะ ลากเฉยๆมันไม่มานะคะ นะกดกดลากเฉยๆมันจะไม่มาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วลากนะคะ นะมันก็จะเปิดไปตามนี้เลย นะตามกล่องนี้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราเอาไอ้โลโก้เมื่อกี้นี้ลงมานะคะ Ctrl V นะคะ อันนี้เพราะถ้ามันใหญ่ไปเรากด Ctrl T แล้วก็ อ่ะย่อย่อให้เล็กลง คราวนี้เราจับยัดใส่เข้ามาอ่า ถ้าเราจะทำด้านใดด้านหนึ่งนะ เราก็ ใส่แบบนี้ได้ เนาะหรือว่ามันจะเลื้อยไปทั้งสองด้าน ถ้าเราทำเปอร์สองด้านมันจะเลื้อยไปทั้งสองด้านได้เลย อย่างนี้เนาะมันจะไหลไปได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูไหลให้มันอยู่ตรงตรงกลางๆเนาะ เสร็จปุ๊บกดโอเคออกมานะ มันก็จะแปะอยู่ตรงกลางๆแบบนี้อะไร คราวนี้เนี่ยมันยังเนียนไม่พอนี้เราไปตรง layer นะคะ layer ตรงนี้เนี่ยมันจะมี normal ปกติมันจะเป็น normal นะ อันนี้ครูลากลงมานะ ลากมาจนถึง อ่ะจนถึง overlay นะ จนถึง overlay เนี่ย ถึง overlay มันจะเป็นรอย เห็นไหมเป็นรอยกล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะสมจริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือนะ อีกตัวหนึ่งคือตรงนี้เนาะ darker color ตรงนี้นะคะ มันก็จะเหมือนมันจะเอาเฉพาะเอาเอาเฉพาะสีเข้มมาไว้นะแล้วสีอ่อนมันก็หลุดออกไป หรือใครชอบแบบไหนก็สามารถหยิบเอาแบบนั้นได้เลยนะ เนาะ overlay แบบนี้เนี่ยเห็นไหมจะเห็นเป็นรอยนะเป็นรอยอยู่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ อันนี้ครูทิ้งไว้ที่ overlay ตรงนี้ นะคะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวในกรณีที่คราวนี้อยากจะทำลายทั้งกล่องนี้เลย ครูไปหาลายมาก่อนเนาะ หาลาย Control O เนาะหาลายมาก่อนนะคะ อ่ะสมมติเป็นอันนี้นะคะ ครูเปิดลายมาใหม่นะคะ อันนี้ก็กด Control A นะคะ Control A เหมือนเดิม Control A Control C นะคะเสร็จปุ๊บไปที่กล่องนะไปที่กล่องอันนี้เนี่ย เรามีอยู่สองด้านและเมื่อกี้นี้ ครูกด Control ค้างไว้แล้วก็ทำเป็นด้านที่สามนะคะ อันนี้แล้วก็ Control V นะคะ ลายเนี่ยมันก็จะเข้าไปถ้าลายมันอะไรมันจะเข้าไปไปอยู่อย่างนี้มันจะไม่เต็มนี้เรากด Control T เนาะ Control T แล้วก็อันนี้ดึง ดึงลายมันให้ใหญ่ขึ้นเนาะดึงลายมันให้ใหญ่ขึ้น ให้ครอบเนาะ ดึงดึงลายให้ใหญ่ขึ้นขยับซ้ายขยับขวาดึงลายให้เต็มนะคะ อ่านี่ก็คือการทำลายแบบสามด้านนะคะมันจะลงมาแบบสามด้านเลย เสร็จกดโอเคออกมานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ ไปที่ อ่าลองไปที่ ผู้ใช้อ่ะ Overlay หรือ Soft Light นะคะ หรือ Color Burn ตรงนี้นะคะอ่าหรือตอนนี้ Linear Burn นะคะตรงนี้นะคะ อ่าก็จะดูแบบลายแบบว่า แนบเข้าไปในกล่องเลยนะคะก็สวยไปอีกแบบนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะ ออกแบบยังไง นะคะอันนี้ก็คือการใช้ Vanishing Point นะคะในการที่จะแปะลายแปะโลโก้อะไรลงไปในกล่องนะคะ